สวัสดีครับ มาครับมากินข้าวด้วยกันนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ครับข้าวก็บ้านๆมีอะไรมากมายครับนี่ครับ หมูกรอบนะครับทอดนะครับแบบหมูกรอบ ทอดน้ำปลาอะไรนี่แหละประมาณนี้ครับนี่ครับพริกป่นพริกป่น ข้าวสวยบ้านๆเลยครับพี่น้องมามามากินด้วยกันนะพี่น้องเด้อมา ง่ายพี่น้อง ช่วงนี้อากาศร้อนพี่น้องเนาะ ดูแลสุขภาพเลยครับ อืม อ่าแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ ไปก่อนครับ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกคืนวันนะครับร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับไปก่อนครับสวัสดีครับ